สวัสดีครับ ผม MarkMetalFootballTravel ว่าตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณ ย่านที่ค่อนข้างจะพลุกพล่านแห่งหนึ่งครับในกรุงฮานอยนะฮะก็จะอยู่ใกล้ๆกับบริเวณพื้นที่เขตเมืองเก่านะหรือว่าในย่านโอควอเตอร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นย่านท่องเที่ยวแล้วก็ย่าน ค่อนข้างมีชื่อเสียงครับที่ตั้งอยู่ในกรุงฮานอยของประเทศ Vietnam นะฮะตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปเนี่ยเป็นช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา เก้านาทีนะครับก็เป็นช่วงเวลาบ่ายโมงกว่าๆนะฮะสังเกตครับว่าการจราจรก็ดูวุ่นวายอยู่เหมือนกันนะฮะแม้ว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะถ้าเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะบรรยากาศก็น่าจะ คับคั่งเต็มไปด้วยพวกมอเตอร์ไซค์ก็รถยนต์ที่วิ่งผ่านสัญจรไปมานะฮะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาถ่ายคลิป เขาเรียกกันว่าเป็นพื้นที่ของถนนเซรามิกนะฮะหรือว่า บริเวณพื้นที่ถนนที่จะมีพวกศิลปะกระเบื้องเซรามิกครับที่ อยู่เรียงรายเลยนะครับเนี่ยมีให้เห็นอยู่บริเวณแนวกำแพงนะครับเขาว่ากันว่ามีความยาวไปไม่ไม่ต่ำกว่าประมาณ สี่พัน เมตรเลยนะครับสำหรับ ลายกระเบื้องเซรามิกหรือว่างานโมเสกตรงพื้นที่ตรงนี้นะ เอาครับเดี๋ยวเราเดินชมกันไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมจะ พาทุกท่านเนี่ยเดินชม บรรยากาศของบริเวณ พื้นที่ของถนนเซรามิกนะครับหรือว่าพวก งานศิลปะกระเบื้องเซรามิกนะฮะ ก็เขาว่ากันว่าน่าเสียดายนะครับ สำหรับพื้นที่ของการชม งานกระเบื้องเซรามิกหรือว่างานโมเสกพวกนี้เนี่ยเพราะว่าดันตั้งอยู่บริเวณจุดของถนนที่มีรถผ่านพลุกพล่านนะครับทำให้บรรยากาศการชมเนี่ยก็อาจจะชมได้ไม่ค่อยสงบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะได้ยินพวกบรรดาเสียงรถยนต์มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านสัญจรตลอดนะครับ แต่งานกระเบื้องพวกนี้เนี่ยก็เป็นงานกระเบื้องที่ค่อนข้างจะมีความงดงามแล้วก็สวยงามเลยทีเดียวนะ เพราะว่าใช้เวลาในการสร้างเนี่ยประมาณหนึ่งปีนะครับสำหรับ การสร้าง พวกงานศิลปะ พวกงานโมเสกกระเบื้องพวกนี้นะเขาเรียกกันว่าเป็นงานกระเบื้องโมเสกนะฮะ ที่จะอยู่บริเวณริมกำแพงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุด street art นะในกรุงฮานอยนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานศิลปะที่น่ามาชมนะครับแม้ว่าบรรยากาศนี่อาจจะต้องทนกับพวกเสียงรถเสียงแตรนะครับแล้วก็การจราจรที่ดูวุ่นวายนะฮะ ตรงนี้นี่ไม่มีอะไรกั้นเลยนะครับพื้นที่ตรงนี้นี่ก็จะเป็นพื้นที่ของถนนที่พวก รถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งผ่านสัญจรไปมานะฮะ ความยาวนี่ก็ค่อนข้างจะยาวเลยครับสำหรับ พวกงานเซรามิกหรือว่างานกระเบื้องโมเสกพวกนี้นะฮะ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวแล้วก็เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่งครับที่อยู่ในกรุงฮานอยของประเทศ Vietnam นะฮะ ฮานอยนี่ก็เป็นเมืองหลวงของ Vietnam นะครับ ก็แต่ละภาพเนี่ยก็จะนำเสนอพวกเกี่ยวกับ สถานที่เด่นๆจุดเด่นวิถีชีวิต วัฒนธรรมของชาวกรุงฮานอยแล้วก็ชาว Vietnam นะฮะตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นเจดีย์เสาเดียวนะ ที่ตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกับทะเลสาบหว่านเกี๊ยมนะฮะ ด้านบนนี่ก็มีนะฮะนะครับแต่มองอาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ นะครับการจราจรที่วุ่นวายครับแต่ก็อยู่ติดกับบริเวณพื้นที่ศิลปะงานกระเบื้องโมเสก ถ้าเป็นบรรยากาศในช่วงเย็นนี่คาดว่าน่าจะวุ่นวายมากกว่านี้นะครับเพราะว่าจะเต็มไปด้วยการจราจร นะครับที่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะฮะ รถนี่ก็อาจจะเคลื่อนตัวกันได้ช้านะครับ แต่ที่ Vietnam เนี่ยผมสังเกตนะแม้ว่ารถจะเยอะมอเตอร์ไซค์ก็เยอะนะฮะแต่อุบัติเหตุมีน้อยมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะค่อยๆไปค่อยๆไหลกันไปนะสำหรับพวกมอเตอร์ไซค์หรือแม้แม้กระทั่งรถยนต์นะฮะ นะครับ แต่ละภาพนี่ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับ พวกสถานที่สำคัญสำคัญนะที่เป็นจุดเด่นที่ตั้งอยู่ในกรุงฮานอยนะฮะ รวมไปถึงวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของชาวบ้าน ตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นพวก ต้นไม้ดอกไม้นะครับ มีจุดสถานที่สำคัญนะ นะครับ ก็ภาพหลายภาพเนี่ยเราอาจจะคุ้นเคยนะเพราะว่าเป็น จุดสถานที่ท่องเที่ยว เด่นๆแล้วก็สถานที่หลักๆของที่กรุงฮานอยนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปที่ ผมถ่ายที่กรุงฮานอยก็ ผมอยู่ที่ฮานอยวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายนะฮะ ก่อนที่จะเดินทางออกจากฮานอยนะในวันนี้ ก็มาเก็บภาพบรรยากาศคลิป สถานที่บางส่วนของกรุงฮานอยนะฮะว่ามีจุดอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเปิดดูนี่ก็เจอเนี่ยครับถนนเซรามิกหรือว่า ถนนที่จะเต็มไปด้วยกระเบื้องโมเสกนะที่จะ มีลวดลายภาพต่างๆที่มีความน่าสนใจนะฮะ นักท่องเที่ยวหลายคนนี่ก็มาชมนะ แต่ก็บ่นเสียดายครับว่า สถานที่ที่น่าสนใจแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะมาตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ของถนนที่มีการจราจรที่ค่อนข้างจะวุ่นวายนะก็หนาแน่นนะครับ เพราะว่ามันทำให้บรรยากาศในการเดินชมเนี่ยอาจจะเสียไปบ้างนะฮะ เพราะว่าจะได้ยินพวก เสียงแตรเสียงรถนี่ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ นี่เป็นภาพของมังกรนะฮะ ปีนี้ที่ผมมาถ่ายนี่ก็ตรงกับปีนักษัตรมังกรพอดีนะ ในปี สองห้าหกเจ็ด หรือว่า ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็ผมอาจจะถ่ายได้ไม่หมดนะฮะ จริงๆเนี่ยตัวกำแพงเนี่ยทอดยาวไปไกลมากเลยนะครับ ก็ราวๆ สี่พัน เมตรนะฮะ เดินกันยาวเลยนะฮะ ผมก็จะถ่ายให้เห็น บรรยากาศของ ถนนโมเสกหรือว่างานศิลปะกระเบื้องโมเสกบนกำแพง ส่วนหนึ่งนะฮะ อาจจะถ่ายได้ไม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับก็ภาพของคนพายเรือนะฮะ ก็จะเป็นกระเบื้องโมเสกทั้งทั้งหมดนะฮะ ไม่ได้มีเป็นแบบภาพวาดหรือว่าภาพเขียนนะฮะ ในตรงนี้มีเป็นบันไดทางที่จะ เดินเข้าไปฝั่งด้านในนะฮะ ก็มีเป็นรูปช้างเลยนะ เนี่ยครับรูปช้าง สัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยนะ แต่ก็มาอยู่ เป็น งานบนกระเบื้องโมเสกของที่กรุงฮานอยในประเทศ Vietnam คนนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดของแยกไฟแดงนะฮะ จริงๆนะมีทอดยาวไป ไกลเลยครับ สามารถเดินไปได้นะฮะ แต่ก็ต้องผ่านจุดของการจราจรแล้วก็บริเวณพื้นที่แยกไฟแดงนะฮะ นะครับการจราจรที่ กรุงฮานอยในช่วงเวลาประมาณ บ่ายโมงกว่านะครับเนี่ยครับ รถฝั่งนี้นี่ก็ติดไฟแดงกันอยู่นะฮะ เนี่ยฝั่งนี้ก็กำลังจะไฟเขียวแล้วแล้วก็ วิ่งตรงไปนะครับ เนี่ยบรรยากาศนี่ก็ดูวุ่นวายเหมือนกันนะแม้จะไม่ใช่ช่วงเวลาเร่งด่วนนะฮะ ก็เนี่ยครับบรรยากาศส่วนหนึ่งของพื้นที่ถนนโมเสกครับหรือว่า งานศิลปะกระเบื้องโมเสกครับที่ตั้งอยู่ในกรุงฮานอยของประเทศ Vietnam นะ บรรยากาศนี่ก็เดินชมกันได้เพลินๆนะครับแต่ก็อาจจะต้องทนเสียงเกี่ยวกับการจราจรแล้วก็ การสัญจรบนท้องถนนที่ดูมีความวุ่นวายพอสมควรนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของถนนโมเสกครับหรือว่า งานศิลปะกระเบื้องโมเสกครับที่ตั้งอยู่ในกรุงฮานอยของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ
Chị vẫn hay quay được mặt cười. Nhưng chiều.